สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายรถเมล์ฝั่งอาคาร Ploenchit center เขตคลองเตยกรุงเทพนะครับ ผมมีรถเมล์ผ่าน 8 สายด้วยกันนะครับ มี 2 25 40 48 62 501 508 แล้วก็511 นะครับ ก็ มี 62 เนี่ยจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาเพราะว่า เขาจะวิ่งไปถึงแยก เพลินจิตใช่ไหมแล้วจะเลี้ยวซ้ายอยู่สายเดียวไปทางออลซีซั่น นะครับสวนลุมพินีแล้วก็ไปวนเข้าสวนพลู นะครับยาวๆไปเพราะว่าคันที่เหลือทั้งหมดจะมุ่งหน้าไปทางสี่แยกราชประสงค์ด้วยกันทั้งนั้น นะครับ แล้วก็ มี 2 กับ 511 เนี่ยที่ฉีกออกไปอีกทีหนึ่งเลี้ยวเข้าทางไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ นะครับแล้วก็วนไปทางประตูน้ำแพลทินัมอะไรพวกนี้นะครับกิ่งเพชรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี 25 กับ 40 กับ 501 เนี่ย สามสายเนี่ยฉีกไปอีกทีหนึ่งนะครับผมผ่านสยามแล้วไปทางมาบุญครอง นะครับไปทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับแล้วก็เลี้ยววนไปทางถนนพระราม 4เข้าทางสามย่านแล้วออก ทางอะไรนะมุ่งหน้าจะไปทางหัวลำโพงอ่ะเอาง่ายๆ นะครับแล้วก็48กับ508นี่จะตรงมาเรื่อยๆผ่านสนามศุภชลาศัยหรือสนามกีฬาแห่งชาติครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆไปทาง โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็วัดเทพศิรินทราวาสครับ ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือคร่าวๆของ8สายที่ผ่านหน้าอาคาร Ploenchit center นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง Toze Channel ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ พบกับผมได้โอกาสหน้ากับรายการรอรถอยู่ครับผม